ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Lead นะครับ มาแก้งานโช้คหน้านะครับ สั่นมากสั่นจนเนี่ยแตกนะครับ โช้คน่าจะทำมาแบบแข็งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตั้งโช้คหลัง Profender นะครับ อันนี้ก็ติดเข้าไปละ เหลือข้างล่างนะครับ งานโช้คก็ใส่น็อตที่เป็นของเขานะ มันจะมีเอ่อ วาย เอส นะครับ ที่เป็นน็อตของเขานะ ก็ต้องใส่เพราะว่าเรื่องความยาวเรื่องขนาดของของเกลียวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเราจัดการโช้คหลังให้เสร็จก่อนแล้วเราไปทำข้างหน้านะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คของ Lead นะฮะแล้วก็ถอดสิ่งแปลกปลอมออกนะครับไอ้พวกอะไรแปลกๆ อุปกรณ์แปลกๆนี่ไม่ต้องใส่นะครับ เปลืองตังค์นะครับ ใส่แล้วก็จะแข็งนะครับ เวลาขี่แล้วรถมันจะเทือนแล้วตกหลุมอะไรเงี้ย พวกชุดแฟริ่งชุดสีนี่แตกเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดภายในนะครับ ล้างระบบวาล์วใหม่นะฮะ แล้วก็เซตด้วยน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะครับ โช้คก็จะนุ่มนวลอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับ อย่าไปใส่นะครับ พวกของเล่นพวกนั้นมันไม่ได้เหมาะกับคนทุกคนนะครับ คนที่เขาชอบโช้คแข็งๆก็ให้เขาใส่นะครับ เราใส่โช้คนุ่มนะฮะ โช้คนุ่มแล้วก็ทำให้มันจบง่ายๆนะครับน้ำมันเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เพิ่งทำมาไม่นานเนี่ยนะฮะ โคลนขี้โคลนเลยนะฮะ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อย่าไปใช้นะครับ หาร้านที่เขาไม่ใช้น้ำมันไฮดรอลิกที่เขาใช้น้ำมันโช้คนะครับ แล้วงานมันจะออกมาดีกว่านะครับ น้ำมันไฮดรอลิกทำแล้วกำไรบานเลยนะครับ แต่ผมไม่เคยคิดจะเอามาใส่ในโช้คของลูกค้าเลยนะครับ เราใช้น้ำมันโช้คของดีๆนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ขายหลายแบรนด์นะ เดี๋ยวนี้ลดไปลดมาเลยอยู่สองแบรนด์ละนะ หลักๆก็จะเป็นของ Ohlins นะครับ ถ้าเป็นโช้ค Ducati เค ที เอ็ม เนี่ยเราก็จะใช้เป็นของโมโตเล็กนะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันโช้คระดับโลกนะครับ นำเข้าสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นของเอ่อสวีเดนนะฮะ Ohlins นะครับ ไปครับลงมือประกอบกัน ล้างประกอบกันนะ เป็นขี้โคลนขี้เลนเลยนะฮะ นี่ทิ้งไปเยอะแล้ว เห็นแล้วแบบ โอ้ ปวดหัว สปริงเดิมนะครับ ใช้งานได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องไปอัพนะครับ เห็นขดเล็กๆอย่างเงี้ย แข็งแรงนะครับ ถ้าคุณไปเปลี่ยนสปริงที่เขาไปจ้างลงกลึงมา มาม้วนนะครับ เหล็กเขาความแข็งแรงเขาไม่ได้นะ อย่างนี้ผมเคยทำให้ดูในหลายๆคลิปนะครับ กระโดดหลอกเปลี่ยนมานะครับ กระแทกทีหนึ่งนี่สปริงซุดเลยนะ ซุดแล้วก็คดด้วยนะครับ เอามากลิ้งบนโต๊ะเนี่ย ควงเป็นโปเต้เลยนะครับ เนี่ยในสปริงเดิมเห็นไหมฮะ นิ่งกิ๊กนะครับ ก็โช้คที่เราแก้ไขเสร็จนะครับ setting ด้วยน้ำมัน Ohlins นะนำมาประกอบใส่แผงคอนะครับ ทำการไขด้วยประแจ torque นะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อันดับแรกก็ต้องหมุนเข้าไปด้วยมือก่อนนะครับ หมุนด้วยมือ จากนั้นก็ทำการไขด้วยประแจ torque ปิดงานนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้งานโช้คหน้านะครับ นุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวไปใส่อะไรที่มันแปลกปลอมลงไปนะครับ คุณเชื่อผมสิวิศวกรเขาคิดมาดีแล้วนะครับ บ้านเราส่วนใหญ่เป็นนักจินตนาการนะครับ น้อยคนนะครับ น้อยคนน้อยล้านที่จะ มีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ แต่บางอย่างมันก็ใช้งานได้นะครับ แต่อันเนี้ยพิสูจน์มาให้เห็นแล้วมันใช้งานไม่ได้ นะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ